สวัสดีครับ ผมชื่อว่าไอซ์นะ จาก Two of Gunpla ครับ ที่อยู่ข้างหน้านี้ คือ Gundam Schwarz Ritter ที่ผมดัดแปลงขึ้นมา ตัวนี้มีชื่อว่า Gundam alfria knight zritter ครับ Gundam alfria knight zritter ครับ ผมแต่งชื่อเอง อะไรครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ผม ขอตั้งกล้องก่อนแล้วกันนะ เหมือนเดิม เอาละครับ ผมขอเอาฐานออกก่อนนะครับ นี่คือตัวของ เอาปีกเกาะก่อน มันเกะกะ มาดูส่วนตัวของ ชวาลิเตอร์ที่ผม แต่ว่าการขยับเนี่ยมันเหมือนตัวเก่านะครับ แต่ว่าผมจะแค่ขยับให้ดูว่า มันเป็นยังไง เอาละครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เอาละครับ มาดูส่วนหัวหน่อยดีกว่า ส่วนหัวก็ หมุนได้แต่ว่ามันจะฝืดๆหน่อย แต่ผมไม่อยากฝืดมาก มันแน่นมาก เอาละครับ ส่วนแขนก็ ด้านนี้ก็ฝืดๆแน่นๆนะครับ ทั้งสองข้างแน่นเหมือนพอกัน ด้านนี้มันจะฝืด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  ฝืดมากครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งตัวนี้คือ เอวหลุดง่าย เวลาเล่นเนี่ยต้องควรระวังด้วยนะครับ ส่วนเอวนี่หมุนได้รอบนะครับ หมุนได้นิดนึง หมุนได้รอบ คือมันหมุนได้รอบนั่นแหละ ข้อศอกก็ หัก งอได้แบบนี้เลยนะครับ ทั้งสองข้าง แขนมือก็หมุนได้นะครับ มันมีมือ ตัวกับ มันมีมือแบรแบบนี้กับกำสนิทแบบว่ามันถืออาวุธไม่ได้ แบแบบนี้นะครับ มันมีสองมือ แต่ว่าผมหาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหน เพราะว่าผมซื้อตัวนี้ตั้งแต่3 ปีที่แล้วครับ แล้วก็มาโมบ i ดิฟายนะครับ ด้านหลังนี่จะมีที่เก็บไอ้ด้านดาบนะครับ ด้านดาบก็ เดี๋ยวผมมาครับแป๊บนึง ด้านดาบจะเป็นแบบนี้นะครับด้านดาบนี้นะครับ ทั้งสองด้าน มันสามารถเป็นดาบคู่ได้ ดาบที่ผมดัดแปลงนี่ มันจะเป็นแบบนี้ ผมตั้งชื่อดาบนี้คือชวาร์เบรฟเบดครับ เอาละครับ นี่คือ ดาบใหญ่ที่ประกบกันได้มันมีความสามารถอันนี้นะครับ เอาออกมา นี่ มันเป็นดาบคู่ได้ ไอ้นี่เป็นด้านดาบตัวนี้ผมเอามาจาก อะไรนี่อะไรนะ LBS Orelian มั้งน่าจะจำชื่อไม่ผิด Orelian มันเป็นตัวเก่าแล้วอ่ะไอเนี่ยมันผมก็เลยเอามาใส่นี่เลย ให้มันเป็น ด้านตรงตูดดาบ มาดูกันต่อเลย ส่วนกระโปรงนี่มันติดตรงน่องขาเลยนะครับ มันสามารถ โยกออกมาแบบนี้ได้นะครับ ถ้า กระโปรงมันเป็นติดแบบนี้ไปเลยนะครับไม่ใช่กระโปรงที่ตัดนะครับมันติดแบบนี้ไปเลย เอาละครับ เกินขยับเงยขึ้นมาแค่นี้แล้วก็หัก ได้สุดได้นี้ สุดเพราะว่าผม ดันติดไอ้กระโปรงไอ้นี่อันนึง ที่จริงมันไม่ใช่แหลมอันนี้นะมันเป็นสั้นๆแบบนี้แต่ไม่มีแหลมเข้ามาแบบนี้ นี่ผมติดมา2อันเลย เอาละครับ มาดูเท้าดีกว่า หมุนได้เท้าก็ มันติดหมุนรอบได้แค่นี้นะครับ ก็หมุนได้นั่นแหละแต่จะหมุนไปแล้วมันก็หลุดไป เอาละครับตามนี้ครับคือชวัต การขยับของชวัตลิเตอร์ที่ผมดัดแปลง modify เอาละครับมาดูปีกดีกว่า booster มันเป็นช่วงติดแบบนี้ไปเลยเพราะว่าผมติดกาวไปเลยติดกาวไปแล้วไม่ให้มัน เคลื่อนไหวได้แต่เคลื่อนไหวแบบนี้ได้ ไปด้านหลังได้แต่ว่ามันหมุนไม่ได้เพราะว่าผมติดกาวไป แล้วก็นี่ผมตัดไปให้มันใส่ ร่องรูได้นี่คือปีกของ อาร์ทเรียวิเตอร์ ผมเอาไฮนิวจากเก่าอันนั้นมา แล้วก็ดาบนี่ก็เหมือนเดิม มันยาวเหมือนเดิม มันมีความสามารถ ปลดปล่อยเหมือนปลดปล่อยพลังงานได้ ทั้งสองข้าง ที่ผมเล่นบอลวิไฟนี่ เอาไว้ตั้งโชว์ เอาละครับ แล้วก็มันมีความสามารถคือ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาละครับ แล้วก็มันเป็นแบบนี้ได้ แล้วก็ติดอีกด้านหนึ่งด้านตูด อันนี้มันจะแน่นหน่อย เอ๊ะ มันไม่น่าแน่นขนาดนี้นะ ผมไม่ได้ทากาวไว้นะ เฮ้ย เฮ้ย แน่นจริงนะ <laughs> เอ๊ะ ใกล้หลุดแล้ว มันเหมือนชิ้นส่วนใหม่อ่ะ มันนานแล้วนะมัน ถ้าเข้าไปในรูอันใหม่เนี่ยมันก็ เฮ้ย เหนื่อย <laughs> มันไม่น่า เดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะ เอ๊ะ อ่ะ ช่างมันก็แล้วกัน เพราะว่าดึงไม่ออก เดี๋ยวกลัวมันหักนะครับ ก็มัน ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเพราะอะไร มันแน่นมาก ผมไม่อยากดึงอะ เพราะว่าเดี๋ยวจะรู้ตรงนี้มันจะหักไปแล้วผมแล้วเดี๋ยว ชิ้นส่วนนี้มันหายาก มันมีอันด้านเดียวด้วยสิ ตามจริงอะผมจะทำเป็นมุมแมลงสองข้างนี่ติดตรงนี้นะครับ แล้วก็เอารูนี่เสียบนะครับ แล้วก็มันเป็นแบบนี้ได้ โอเค เอาละครับ มาดูตอนสุดท้ายดีกว่า คือเดี๋ยวผมใส่ทั้งหมดเลยแล้วกัน เดี๋ยวเอาติดเข้าไปอย่างเดิม คลิปนี้ ก็ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนเก่ามากจนแบบว่าไม่ได้ขยับเลย จนไม่ได้เล่นนะ คือผมตั้งโชว์ไว้เฉยอ่ะผมยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย3 ปีแล้วเพิ่งเอามาต่อ มันสวยนะ มันเท่ ตอนแรกมันเท่อยู่แล้วแต่ผมเอาไปดัดแปลงอีกทีนึง ติดปีกไป ชวาลิเตอร์เอาละครับ เดี๋ยวผมเอาแขนออกมาเพราะว่ามันถือได้สองมือ นี่นะครับเดี๋ยว มือ เอาออกมานี่ข้างในนี้มันจะมี ตัวรับ ดาบนี่นะครับ เดี๋ยวจะเอาดาบ ที่ใส่สอง ประกบนี่ใส่ไป ใส่เข้าไป เอาละครับข้างหนึ่ง แล้วก็ถอยอันนี้ออกมา อันนี้ผมทากาวเอาไว้ไง เอาออกมาได้ แล้วก็ ใส่ ต้องใส่ตามรู แล้วก็ใส่อีกไป นะครับ นี่นะครับเหมือนกับสื่อสองมือแล้วก็เอาด้านนี้ใส่ ตรงตูด แล้วก็เอามิดาบใหญ่ใส่เข้าไป นี่ครับ แล้วก็ให้หุ่นสือ จัดท่าก่อน มันแน่นแบบนี้เวลาเล่นนะก็ลำบากลำบาก ผมก็ ถ้าออกแบบให้มันจอย แบบสีเทาแบบนี้มันไอตรงรับข้างในเนี้ยมัน ถ้าเล่นไปเล่นมามันอาจจะหักได้ผมดูแล้วว่ามันไม่แข็งแรงอ่ะมันแน่นจริงแต่ว่ามันดูมันไม่แข็งแรงอ่ะถ้าเล่นไปเล่นมา เอาละครับนี่คือการถือดาบสองมือนะครับ เหมือนกับชวัตลิเตอร์ตัวก่อนหน้า โอ้ย กล้องหล่น <laughs> เอาละครับ ตั้งก่อน ตั้งสิโอ้ยืดดิ เอาละครับนี่คือคร่าวๆของชวาลิเตอร์นะครับ alfria knight zritter ของผมนะครับ แล้วก็ มันมีอาวุธคือ มือที่ได้มาจาก ไอ โด ไอกันดั้มตัวหนึ่งที่เป็นนักมวยนี่ชื่ออะไรนะผมก็จำไม่ได้ที่เป็นคู่ปรับของ ไอเซไคใน Gundam Build Fighter ไทยนะครับ แล้วก็ นี่ใส่ด้านเท้านะครับ มันจะต้องไปใส่ตรงเท้าแล้วก็ประกบ แล้วก็ผมเปีย มีแค่นี้ครับที่ผมดัดแปลง เอาละครับนี่คือคร่าวๆแล้วของ alfria knight zritter นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่วยให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ของผมด้วยนะครับ เอาละครับผม ไม่มีจะฝากแล้ว ถ้าคนที่มาดูครั้งแรกมา ให้เพื่อนของคุณมาให้ดูช่องนี้ก่อนก็ได้นะครับ นี่เป็นคลิปคร่าวๆแบบสดๆของผมนะครับไม่อยากจะฝากแล้วขอตัวเพียงเท่านี้ ถ้าเจอโอกาสหน้าแล้วผมมาทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ